สวัสดีครับ พบกับอาชัยคลิปหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับอาชัยก็จะมาตอบคำถามนะครับ ช่วงคำถามสั้นๆ เรื่องของการทำดีท็อกนะครับ ซึ่งมีหลายๆคนถามกันมาเยอะมากนะครับ ว่าการทำดีท็อกเนี่ยมีคนบอกมาว่ามันอาจจะทำให้ลำไส้แตกหรือทะลุได้ นะครับ อันนี้คือคำถามแรกนะครับที่ถามกันมาบ่อยนะครับว่าตกลงเป็นยังไงมันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมนะครับอาชัยก็จะขอตอบนะครับว่าการดีท็อกคือการสวนล้างลำไส้เนี่ยนะครับหรือ detoxification เนี่ยก็คือจะมีกระป๋องหรือว่าเป็นขวดพลาสติกก็ได้นะครับแล้วก็มีสายต่อมาจาก กระป๋องเนี่ยนะครับใส่น้ำเข้าไปประมาณ1ลิตรนะครับหรือมากสุดไม่เกินลิตรครึ่งนะครับแต่คนทั่วๆไปจะทำประมาณ800 ซีซีถึง1ลิตร แล้วก็เวลาทำเนี่ยก็จะแขวนก็จะเอาขวดเนี่ยนะครับหลังจากที่ใส่น้ำลงไปแล้วเนี่ยแขวนสูงกว่าตำแหน่งที่เราสวนเข้าไปคือส่วนของทวารหนักของเรานะครับเพราะว่าถ้ากระบอกอยู่ต่ำกว่านะครับน้ำจะไม่เข้าไปเราใช้แรงดึงดูดของโลกนะครับเป็นตัวดึงนะครับดึงให้น้ำเนี่ยลงมานะครับน้ำก็ไหลลงมานะครับทีนี้จุดที่เขาแขวนกันนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8-90 เซนถึง1เมตรนะครับจากระยะที่ ความสูงของกระบอกกับสายนะครับทีนี้ อันนี้ก็แขวนตัวอย่างไว้นะครับพอแขวนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดครับ เราสวนเข้าไปนะครับสมมติว่าอันนี้คือทวารหนักเราสวนเข้าไปในทวารหนัก หลังจากสวนเสร็จเราก็เปิดน้ำใช่ไหมครับ เวลาที่เปิดน้ำน้ำจะไหลประมาณขนาดนี้ครับ นี่นะครับโดยประมาณน่าจะอยู่ไม่เกิน 0.1 ถึง 0.2 บาร์นะครับซึ่ง ในลำไส้ของมนุษย์เนี่ยนะครับมีผนังที่หนามากถ้าจะเอาน้ำแรงดันของน้ำเนี่ยดันให้แรงพอจนกระทั่งทำให้ผนังลำไส้เสียหายหรือทะลุได้เนี่ยจะต้องใช้น้ำน่าจะ2บาร์ขึ้นไปนะครับน้ำ2บาร์ขนาดไหนเหรอครับเนี่ยอันนี้คือสายฉีดก้นนะครับในห้องส้วมครับนี่ครับ ความแรงขนาดนี้เนี่ยประมาณ 0.5 บาร์ก็คือครึ่งบาร์นะครับเพราะว่าเราไม่ใช้ปั๊มน้ำถ้าใช้ปั๊มน้ำเนี่ยจะตกประมาณ1บาร์นะครับก็จะแรงกว่านี้อีก เท่าตัวนะครับ1บาร์ยังไม่สามารถที่จะทำให้ลำไส้เนี่ยนะครับ ทะลุแตกหรือฉีกขาดได้นะครับ2บาร์เนี่ยก็คือต้องเป็นปั๊มแรงอัดที่ค่อนข้างสูงนะครับหรือไม่ก็เป็นแท้งน้ำที่อยู่สูงมากแล้วก็ปล่อยตามแรงดึงดูดโลกลงมาเนี่ยประมาณ20เมตรหรือตึก5ชั้นนะครับปล่อยน้ำลงมาเนี่ยจะมีแรงอัดที่สูงขึ้นถ้าใช้น้ำระดับ2บาร์เนี่ยฉีดอัดเข้าไปในลำไส้เนี่ยมีความเสี่ยงที่ผนังลำไส้อาจจะเสียหายแน่นอนนะครับแต่จะทะลุหรือไม่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ เรื่องของการใช้ดีท็อกแล้วแขวนด้วยแรงดึงดูดธรรมชาติแค่นี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะทำให้ผนังลำไส้แตกหรือทะลุนะครับต่อมา ก็มีคนสงสัยอีกนะครับ ซึ่งเขาก็ว่ามาอีกนะครับว่าการทำดีท็อกเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ผนังลำไส้บางนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันบางเพราะอะไร เราเอากระดาษทรายเข้าไปขัดหรือเปล่า ผนังลำไส้ถึงบางได้นะครับ จริงๆแล้วการทำดีท็อกไม่สามารถที่จะทำให้ผนังลำไส้บางได้เลยนะครับ คนที่พูดประโยคเหล่านี้ออกมานะครับ คือทัศนคติแบบเต็มบ้องเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ จะมีเซลล์นะครับ ไม่ว่าเซลล์ทุกรูปแบบ ทีนี้มันมีเซลล์ที่สร้างมาอยู่กับความชื้น ความเปียกชื้นหรือน้ำ และเซลล์ที่สร้างมาอยู่กับความแห้ง อย่างเช่นภายนอกร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นผิวหนัง ซึ่งพวกนี้มันไม่ได้สร้างมาวิวัฒนาการมาอยู่ในน้ำเหมือนปลานะครับ ผิวเราจะเป็นผิวที่ รับกับความแห้งมากกว่า ถ้าเราไปแช่อยู่ในน้ำนานๆเนี่ย ผิวเราเปื่อยเลยนะครับ แช่ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนผิวเราจะเปื่อย นั่นคือผิวเราอาจจะสึกหรือเปื่อยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราโดนน้ำแช่น้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่อวัยวะภายในร่างกายของเราถูกออกแบบมานะครับ ให้ทนต่อกระบวนการไฮโดรไลซิส ก็คือน้ำจะเข้าไปกัดก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าไปกัดก่อนผิวที่ยังมีชีวิตอยู่มันไม่สามารถที่จะกัดก่อนผิวเหล่านั้นได้ ยกตัวอย่างเช่น ผนังกระพุ้งแก้มของเราภายในกระพุ้งแก้มของเราหรือในเหงือกของเราเนี่ยครับ มันเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ มันถูกสร้างมาเพื่อที่จะรองรับความเปียกชื้น น้ำจะไม่ทำไฮโดรไลซิส คือน้ำจะไม่เข้าไปกัดผนังกระพุ้งแก้มจนกระพุ้งแก้มสึกบาง ถ้าไม่นั้นเนี่ยนะครับ ใครก็ตามที่ บ้วนปากทุกวันนะครับ วันละ 2-3 รอบหลังกินอาหารเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะกระพุ้งแก้มบาง เพราะว่าน้ำจะเข้าไปกัดจนกระทั่งกระพุ้งแก้มบางไปเลยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ ทัศนคติไม่ใช่เป็นกระบวนการทางชีววิทยาที่จะมาอธิบายกันได้นะครับ แล้วยิ่งในผนังลำไส้ใหญ่ของมนุษย์เนี่ยนะครับ มีความหนาและขยายตัวได้มากนะครับ คือยืดหยุ่นได้มากกว่ากระพุ้งแก้มของเราอีกหลายเท่าและหนากว่ามากนะครับ มันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยว่าน้ำที่วิ่งผ่าน ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะไปขูดหรือไปขัดจนผนังลำไส้บางได้ นะครับ จึงเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเพียงพอนะครับ ซึ่งคนที่พูดภาษาเหล่านี้ ไม่เคยมายืนยันได้เลยว่าตกลงคนไหน คุณเอาคนมาซาวกี่คนเขาทำดีท็อกในงานวิจัยนี้ 100 คนตลอดระยะเวลาทุกวันเลยเนี่ยติดกัน 5 ปี พอหลังจากส่องกล้องเข้าไปดูในลำไส้คนพวกนี้ลำไส้ทะลุบางหมดเลย ต้องไปหาเหตุผลมาครับ ไม่ใช่พูดลอยๆ พอพูดลอยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้ นะครับ ตรงนี้นะครับอาชัยก็ถือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีการที่จะโต้แย้งหรือจะหักล้าง ควรจะต้องใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาหักล้าง ไม่ใช่ทัศนคติส่วนบุคคลนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับคำถามที่หลายๆคนยังสงสัยกันอยู่ครับ พบกันใหม่ในคำถามสั้นต่อๆไปนะครับ